กูมาจากดินจากหญ้าจากท้องนาแห้งแล้ง เข้ารุ้งด้วยใจแกร่งแลกกับค่าแรง เงินทุกบาทที่กูได้ไม่เคยใช้เพื่อตัวเอง ส่งกลับไปถึงบ้านแม้ชีวิตกูจะพังเอง กรุงเทพมันโหด แต่กูโหดกว่า ล้มได้แต่ไม่ถอย เพราะข้างหลังกูคือครอบครัว ต่อให้มือแตก ใจแหลกแค่ไหนก็ทน กูคือเด็กบ้านนอกที่ไม่ยอมแพ้โชคชะตาคน เกิดมาบ้านนอกไม่มีต้นทุนชีวิต มีแค่แรงกายหนึ่งร่างกับหัวใจที่ไม่คิดจะหนี ข้าวคลุกน้ำปลา โตมากับคำว่าอดทน พ่อแม่สอนเอาไว้ล้มได้แต่อย่ายอมจน กระเป๋าเก่าเสื้อผ้าซ้ำ ขึ้นรถทัวร์เข้ากรุง น้ำตาไหลแต่ไม่ร้อง เพราะลูกผู้ชายต้องคุม เมืองนี้ไฟสว่างแต่ไม่เคยส่องมาที่กู มีแค่เงาของความฝันกับความจริงที่บาดใจอยู่ คำดูถูกมันดังกว่าเสียงฝันในหัว แต่เสียงแม่จากปลายสายบอกให้กูอย่ากลัว ถ้าจะจนก็ขอจนแบบไม่ทิ้งศักดิ์ศรี เพราะความลำบากวันนี้คือใบของว่าพรุ่งนี้ ใจท้อกับท้องนาแห้งแล้ง เข้ากรุงด้วยใจแกร่งแลกกับค่าแรง เงินทุกบาทที่กูได้ไม่เคยใช้เพื่อตัวเอง ส่งกลับไปทั้งบ้านแม้ชีวิตกูจะพังเอง กรุงคือมันโหด แต่กูโหดกว่า ล้มได้แต่ไม่ถอย เพราะข้างหลังกูคือครอบครัว ต่อให้มือแตก ใจแหลกแค่ไหนก็ทน กูคือเด็กบ้านนอกที่ไม่ยอมแพ้โชคชะตาคน ตื่นก่อนแดด ทำงานจนเมืองหลับ ค่าแรงนับเป็นวัน แต่ความฝันนับเป็นปี ห้องเช่าคับแคบกับข้าวเย็นๆคนเดียว แต่ภาพพ่อแม่ยิ้มยังชัดกว่าอะไรทั้งหมดเชียว ขาขาดก็ใส่ ใจพังก็ยืน ไม่มีสิทธิ์อ่อนแอ เพราะบ้านยังต้องใช้เงิน ใครไม่เข้าใจกู กูไม่เคยโกรธ เพราะคนไม่เคยจนจะไม่มีวันเข้าใจหมดชีวิต โอ้ ถ้าวันหนึ่งกูไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยกูไม่เคยทิ้งคนที่ให้ชีวิตกูมา ความฝันมันไกลก็จะเดินไปช้าๆ แค่ไม่หยุดเดิน กูชนะแล้ว ว่าจะเท่าไรมา ชื่อกูไม่ดังปลา หัวใจกูแม่งเคย เงินทุกหยดที่ไหลคือหยาดเหงื่อทั้งแรง ขอแค่ครอบครัวอิ่ม กูยอมจนแค่ แต่กูไม่เคยหนี เพราะคำว่าลูกที่ดีมันแพงกว่าทุกสิ่งที่มี เด็กบ้านนอกคนหนึ่งอาจไม่มีอะไรเลย แต่ศักดิ์ศรีของนักสู้ กูรักษามันไว้ทั้งชีวิต